สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันครั้งแรกนะครับของรีวิวของ Sam Selection วันนี้จะมารีวิวนะครับผม glico ที่จะครบรอบฉลองครบรอบ 50 ปีไทย glico นะครับ ซึ่ง packaging ครั้งนี้จะมีพิเศษก็คือจะมีกระเป๋านะครับผมน่ารักน่ารักอยู่ใน packaging นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันดูว่าข้างในนะครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เราก็จะเปิดพร้อมกันเลยนะครับ เอ้า ข้างในก็จะมี glico นะครับผม สี่รสชาติอยู่ในกล่องนะครับ เราจะมาดูว่าในกล่องนี้มีรสชาติอะไรบ้าง โอเค อันแรกก็จะเป็น glico เพรสนะครับผม ซึ่งจะเป็นรสข้าวโพดนะครับ อันนี้เพรสข้าวโพดนะครับ อันต่อไปก็จะเป็นเพรสเหมือนกันนะครับ แต่เป็นรสลาบนะครับ ไทยๆอันนี้ ต่อไปก็จะเป็น glico สตรอเบอรี่นะครับผมของชอบของเรา ผมเองก็ชอบนะครับ แล้วก็จะเป็น glico นี่อีกอันนึงช็อกโกแลตครับนะผ่านไปสี่อัน สี่อันนะครับผม แล้วคราวนี้ก็จะมาถึงของสำคัญนะครับผม ที่เราซื้อมาก็เพราะนี่ครับ กระเป๋า ครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดซิว่าเป็นไงบ้างนะครับ กระเป๋าก็จะเป็นสีแดงนะครับผมสีแดงสดใสเลยนะครับสำหรับสะพายอาจจะเป็นสะพายด้านนี้นะครับสะพายด้านนี้เป็นอย่างนี้ หรือจะเป็นสะพายอย่างนี้ ก็ได้นะครับ เอาที่คุณสบายใจ แต่ที่เขาบอกว่าสะพายก็คือสะพายข้างไปข้างนี้ แล้วคุณจะไปท่องเที่ยวหรือจะไปไหนนะครับสะพายข้างนี้แน่หรือจะอยู่ข้างๆก็ได้ครับ แล้วแต่คุณสะดวกคุณชอบเลยนะครับผม ซึ่งกระเป๋านี้ก็ขนาดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่สำหรับสะพายข้างๆอย่างนี้นะครับ ก็จะมี2ชั้นนะครับผม ชั้นแรกนะครับ ก็จะใส่ของอาจจะเป็นมือถือหรือว่าพาสปอร์ตหรือว่าอะไรที่คุณจะใส่ที่หยิบได้ง่ายๆ ส่วนชั้นที่2นะครับผมนี่อ๋อชั้นที่2ก็จะมีใส่เล็กๆอันด้วยนะครับผม ใส่ของได้ก็พอประมาณสำหรับไปเที่ยวครับผมต่างจังหวัดซึ่งสะดวกสบายไม่ต้องอ๋อก็สะพายอย่างนี้น่ารักน่ารักคิวๆหรืออย่างนี้แล้วแต่คุณชอบได้เลยนะครับ โอเค นี่ซึ่งเราได้มาแล้วนะครับผมซึ่งใครสนใจก็สามารถ หาซื้อได้ ใครเป็นสาวกที่ชอบ Pocky อยู่แล้วก็คงจะชอบนะครับ จะมีหลายอย่างเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมเลือกซื้อมาวันนี้ก็คือเป็นกระเป๋า เพราะว่ามันได้ใช้แล้วก็ มันน่ารักด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบก็ ซื้อตามผมได้เลยหรือว่า แล้วแต่คุณนะครับนี่คือเป็น information ที่เรามอบให้คุณใน Sam Selection นะครับ เราจะมีอะไรให้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านอาหาร หรือว่าเป็นของน่ารักน่ารักอะไร แล้วไว้เจอกันใน Channel Sam Selection นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ